ทุกคนเด็กชาพ่นไฟ ชานมพ่นไฟจ้า อันนี้เด็กชานี่ชานมนะเดี๋ยวเรากินนะฮะไม่ไหวแล้วจะเก็บเอาไว้กินไม่ถึงบ้านนะฮะเดี๋ยวมันละลายหมดต้องกินเลยฮะ โอ้ยแต่ดูดิน่าทานมากๆเลยร้อนๆนะฮะทุกคนเดี๋ยวจะทานให้ดูนี่เรามากินกันระหว่างทางเลยฮะทุกคนจ๋าโอ้ยเดี๋ยวนะ หอมนมสดอ่ะทุกคน โอ้ยมีคาราเมลแบบข้างพ่นไฟเป็นแบบ แนว brown sugar อร่อยมากเด็กชา ไข่มุกคือคลากๆเลยทุกคน ดูสิบรรยากาศตรงนี้คลองหนึ่งเลยนะเนี่ยคลองหนึ่งอยู่ข้างหน้าเห็นโดมไหมฮะโดมทางซ้ายมือเนี่ยฮะจะเป็นพหลโยธิน ร้านเด็กชาจะอยู่ทางเนี้ยไปทางเนี้ยทุกคนเลี้ยวขวาไปเรื่อยๆก็จะเจอนะฮะตรงข้ามกับต้นลูกหว้าซอยเทพกุญชร21อร่อยมากขอดูก่อน อร่อยมากจะร่วงไหมเนี่ย โอ้ยอร่อยทุกคน ไข่มุกแบบเหนียวหนึบมากค่ะ เนี่ยตลาดไทยไปทางนี้เลยซ้ายมือ เห็นโดมไหมเนี่ยโดมเนี่ย โดมที่หลอดชี้เนี่ยโดมสีทองทางเข้า สะพาน สีขาวถนนสีขาวแล้วก็มานี่ได้เลยจากเส้นใน นะฮะตรงนั้นจะเป็นพหลโยธินเนี่ยทุกคนเข้ามาเลยไม่ต้องกลัว เข้ามาเส้นในเลยเข้ามาเส้นเทพกุญชรนี้เลย อร่อยมาก อร่อยสุดๆทุกคน ชื่นใจ ไข่มุกเยอะมากทุกคน เดี๋ยวกันนะ สุดยอด คือไข่มุกของแท้ค่ะ ไม่ใช่ต้มไม่สุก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 ดิบดิบอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพยาธิท้องแบนไม่เอานะฮะ แต่นี้คือแบบสุกเหนียวหนึบฮะ ไม่ใช่วุ้นด้วยนะไข่มุกนะ รถขับเห็นไหมฮะตามรถนี้ไปเลยฮะ ไปถึงเทพกุญชร21ซึ่งจะอยู่ใกล้กับร้านข้าวมันไก่โกเฮงตำถาดเหมายกลำก๋วยเตี๋ยวเรือยกลำฮะอร่อยมาก เด็กชาทุกคน มีหลายสาขานะแต่ที่สาขาคลองหลวงทุกคนหนึบหนึบหนึบเลยฮะมันกึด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  ฟินนะทุกคนเหมือนกึดกึดกึดเหมือนมันเสียดสีสัมผัสเมามันโอ้ยเราร้อนดูแบบอร่อยอร่อย อร่อยมาก ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวนั้นดูต่อ อร่อยจริงๆทุกคนฟินมากบินฟิน double ฟินบินไปในอากาศเลยฮะ ชอบ สุดยอดค่ะ โอ้ยเขย่าเขย่ารสนมสดกลิ่นนมสดเลยค่ะทุกคน อร่อยมาก ขอโพสต์ก่อนทุกคนดูบรรยากาศไปบ้างทุกคนจะได้ไม่ปวดหัว และไม่หายร้อน